สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะลูก
ให้คุณหมอตรวจฟันค่ะ
ฟันเป็นไรคะ
ไม่รู้
ฟันไม่รู้เหรอคะ เดี๋ยวรอให้คุณหมอตรวจก่อนใช่ไหมคะ กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอคะ
โอ้โห
เออเก่งมาก เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจก่อนนะคะ
เก่งมากก็ต่อ
มาก่อนเลยนะคะ
ขอลายเซ็นไว้เลยก็ได้นะ งั้นเดี๋ยววันนี้ก็อ้าปากนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ ก็จะมีข้างล่างด้วยหมอแนะนำก็ทำเป็นสองซี่
อ๋อได้ค่ะสองที่ใช่ไหม
นะคะ ก็เป็นซี่ที่คุณแม่กังวลด้านบน แล้วก็
ค่ะ
ฟันล่างตรงนี้ที่หมอตรวจเจอเพิ่มมันก็มีดำๆเหมือนกัน
อ๋อค่ะได้ค่ะ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขัดฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์
ได้ค่ะขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์นะคะ
โอเค บอกกล้องก่อนค่ะวันนี้ทำอะไรกันบ้างคะ
ทำอะไรคะ อุดฟัน อุดฟันใช่ไหมเขิน
วันนี้จะเคลือบเคลือบไข่มุกให้ฟันนะ เดี๋ยวจะให้ของขวัญดูว่าตอนแรกฟันเป็นสีดำนะแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีขาวนะโอเคไหม
ค่ะ
เลื่อนตัวขึ้นนิดนึงได้ไหมคะ
โอเคไหมคะลูก โอเคค่ะ สู้ไหมคะ
สู้ค่ะเอาโบกมือโบกมือให้คนชมหน่อยโบกมือให้ผู้ชมโอ้โห
สู้ค่ะ <laughs> อะไรบอกมือเลยเอยโอเค
ใช่ได้ขึ้นมาลูกเดี๋ยวไฟมันโดนตา ขอยืมนิ้วหน่อยให้ยืมนิ้วไหนดีคะขอขอหนึ่งขอหนึ่งนิ้ว ของขวัญให้นิ้วไหน เอานิ้วโป้งไหมเอานิ้วโป้งมาดิ เอานิ้วโป้งมาหน่อยเลยเอาไปนิ้วนิดนึง
อ่ะชูนิ้วโป้งค่ะ
นิ้วโป้งไหม อ่ะเอาชูให้คนชมดู
เอ่อชูนิ้ว
นิ้วโป้งของขวัญจะแปรงฟันนะโอเคไหม แปรงเบาๆอย่างนี้นะหนึ่งสองสาม เอาเบาๆแค่นี้เลยนะแค่นี้ได้ไหม ได้ใช่ไหมเดี๋ยวแปรงให้ฟันกัน มือเย็นเชียวลูกโอเค แปรงเบาๆนะ โอ้โห ขึ้นกล้องน่าดูเลยนะเนี่ยฟันสวยขนาดนี้เนี่ย แปรงเบาๆนะ
อืมขัดฟันนะคะเดี๋ยวขัดฟันก่อนค่ะ
คุณหมอก็จะนับนะว่าของขวัญมีฟันทั้งหมดข้างบนอ้าปากนิดนึงนะคะมีสิบซี่นะคุณหมอก็จะแปรงให้ครบสิบซี่เลย ขอขอพักตัวนิดนึง
เดี๋ยวรอดูเสร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ โอเค ซี่ที่สี่ ซี่ที่ห้า
คุณหมอใจดีมากเลยค่ะ
ซี่ที่หก เจ็ดแล้วนะ แปดแล้วค่ะ เก้า สิบ
ไม่
นี่
โอ้ฟันสวยยิ้ม
ฟันสีขาวเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ตรงเนี้ยของความเห็นตรงนี้ดำๆป่ะ เห็นตรงนี้ดำๆใช่ปะเดี๋ยวคุณหมอจะเปลี่ยนให้เป็นสีขาวเลยโอเคไหมจะได้ฟันขาวๆเลยนะ ฝั่งนะฝั่งนี้ก็มีนิดหน่อยค่ะคุณแม่แต่ หมอคิดว่าฝั่งเนี้ยคุณแม่ช่วยเขาแปรงได้ดีกว่า
นะใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราป้องกันฝั่งนี้กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาดูถ้า
ค่ะ
ถ้ามันไม่ได้ลุกลามอะไรจริงๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้แต่ถ้ามันดูมีผุมากขึ้นหรือว่าถ้าที่คุณแม่แปรงมันยังไม่ค่อยสะอาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะช่วยทำฝั่งนี้ให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ โอเคไหม ใครสอนเล่นเสือสักที ใครสอน ไม่รู้ เฮ้ยแป๊บเดียวนิดนึงนะแป๊บเดียวนิดนึงนะ
อืมส่องกระจกดูชิลเลย
แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอโทษไข่มุกนะ โทษไข่มุกได้ปะ
เป็นไรคะอันนี้เป็นไรคะ เป็นไรคะไม่ชอบเหรอคะบัวลายไม่ชอบเหรอคะหวานนะ นึกของขวัญไม่ชอบ
ชอบรสอะไรชอบรสอะไรเดี๋ยววันหลังเอามาให้
อ่ะชอบเลยแม่
เอาสตรอเบอรี่ไหม อันนี้มันเป็นเมลอนนะลูก
ของขวัญได้ของรางวัลด้วยนะคะ คนเก่งคุณหมอให้
อันนี้ก็ได้ทั้งแผงเลยหรือจะเอาอันนี้ไปแปะต้มหูก็ได้
หนูเลือกอะไรเนี่ย
เอาอันไหนดีคะ เอาอันนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อ่ะขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปลูกไปอุ้ยได้ของรางวัลด้วย ซื้อไหมคะชอบไหมคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเย่ไหนหันหน้ามาสิ บ๊ายบาย เอฟ ซี